สวัสดีค่ะ
ครับผม
พบกับเรานะคะ ช่องพังใบเฟิร์นน้ำฝน family ค่ะ วันนี้มารับสองสาวอยู่ในป่านะคะ
ให้พอให้หนัง
วันนี้มารับสองสาวไปกินน้ำแล้วก็ไปกินกล้วยนะคะ
เอาถัง น้ำ
วันนี้ก็มีควานตัวเล็กมาด้วย
ฟ้า ตัวใหม่ ตัวใหม่เนี่ย
นอนอยู่ในป่าเป็นหนึ่งคืนแล้วนะคะ เพราะว่า แม่ใบเฟิร์นก็จะคลอดลูกนะคะ ก็เลยเอามาไว้ในป่านะคะ ป้าโซ่ยาวขนาดนั้นเลยบ่ โซ่ไหม โอ้ได้กินสับปะรดอร่อยเลย ขอบคุณสับปะรด เอฟ ซี บัวบานด้วยนะคะ ที่ได้มอบให้น้องช้างนะคะ น้องช้างก็ได้ทานทั้งสามเชือกเลยนะคะ ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ควานกำลังจะผูก เชือก
เอาเอา เอาเอาเอา อืม
โอ้ยเดี๋ยว
<laughs> คุณป้าอยากกลับบ้านแล้ว อยู่นี่ทั้งวันทั้งคืนเลยนะคะ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
นี่ก็กำลังเดินออกมานะคะ โอ้ย้อน นี่ก็ กำลังเดินทางกลับบ้าน ไปกินน้ำนะคะ อยู่ใกล้ๆนะคะ เอามาปลูกไว้ใกล้ๆนะคะ คุณพ่อก็จะแบ่งไว้ให้ แม่ใบเฟิร์นนะคะ ไว้กินนะคะ โอ้เยอะมาก แบ่งให้แม่ใบเฟิร์นไว้หลัวหนึ่งนะคะ เผื่อแม่ใบเฟิร์นคลอดลูกแล้วจะให้ทานกล้วยนะคะ โอ้ยี่สิบหวีนะคะ
เอาแค่แล้วเอาแค่สวยๆลูก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณแม่ประกบด้วยนะคะ ที่ส่งกล้วยมาให้น้องช้างได้ทานนะคะ ต้องขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ขอให้คุณแม่นะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง มีแต่ความสุขความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงาน
เล็บ
สุขสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาทุกประการ
ลาของพี่เสียโต๊ะเลย
ร่ำรวยเงินทอง ทำมาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองจ้า รักษาสุขภาพด้วยนะคะ คุณแม่ขอบพระคุณคุณแม่มากๆเลยนะคะ ที่ส่งกล้วยมาให้น้องช้างได้ทานนะคะ น้องช้างทานอย่างอร่อยเลยนะคะ
นี่
โอ้ยอร่อยไหมน้ำฝน
อร่อยไหมลูกอร่อยสวยๆนะลูกเนาะทำงานสวยๆลูก
ขอบคุณค่ะ โอ้โห คุณป้าดีใจใหญ่เลยนะคะ
จ้า
ตัวอะไรกัดคุณบ้าน
จ้าเนาะ
แมงวันใหญ่
เอาพี่ควรมาเอากล้วยให้น้องช้างอีก นี่เลยข้างบนนี้ ค่ะควรตัวเล็กก็ช่วยป้อนนะคะ
เฮ้ย
ใช่บิ ไปเลยแบ่งเอาให้ ให้ทานเลย วันนี้คุณพ่อเอาไว้ให้ พังใบเฟิร์นนะคะ เผื่อว่าตกลูกออกมาแล้ว คุณพ่อจะให้ทานกล้วยหวานๆนะคะ
หายหมดเลยผมดูหายหมดเลยลูก
คุณแม่อยู่นู่นนะคะ คุณแม่ คุณแม่ใบเฟิร์นอยู่นู่นนะคะ โอ้ยควรตัวเล็กก็ช่วยป้อน พี่น้ำฝน <laughs> ทานกล้วยเสร็จแล้วก็จะไปผูกไว้ที่เดิมนะคะ ไปผูกไว้ข้างนอก
จ้า
โอ้กินให้อิ่มไปเลยนะน้ำฝน
ไม่อยู่นะ ทีนี้นอนข้างนอกครับผม นอนข้างนอกสองคืนแล้วครับนี่คืนที่สอง
นี่คืนที่สองนะคะ ไปนอนข้างนอก
เอาไว้ข้างในไม่ได้นะครับกลัวคุณแม่ออกแล้วจะวนรัว
<laughs> เดี๋ยวจะอุ่นอัว เดี๋ยวร้องหากันใหญ่เลยนะคะ
นั่น
เพื่อความปลอดภัย
เดี๋ยวเขาเห็นน้องเขาดีใจแล้วเขาวิ่งไปหาแม่เขาอีกแม่ลืมน้องอีก
<laughs> ทุกคนบอกว่ากลัวแม่ลืมน้องนะคะ
ถึงแม้ลูกตัวใหญ่เขาก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับ ก็จำได้เหมือนเดิม
โอ้ยควรตัวเล็กเอ้ยควรตัวเล็ก พี่ยังกินไม่หมดเลยอ้าวพี่ก็เอาต่อนะคะ เอาต่อจากน้อง <laughs> น้องก็หยิบยื่นให้ ให้พี่กินหมดก่อนอังกูล พี่ทานอย่างอร่อยเลย กินอย่างอร่อยเลย
อ๋อ เฮ้ย
<laughs> ถั่ว <laughs> กวนตัวเล็กไม่ธรรมดานะนี่กวนตัวเล็กนี่ ชอบป้อนกล้วยช้างนะคะ
ลาพี่น้องยิ้มเองหรอก
โอ้คุณป้า ไหวไหมคุณป้า ขอบพระคุณแม่ประกบมากๆเลยนะคะส่งกล้วยมาให้น้อง
จุบไปแล้วแม่ของเธอสวยๆ
เยอะเลย
จุบ จุบหน่อยจุบ
โอ้ <laughs>
ไม่มีเสียงเลย ฮะอยากถูต้นไม้เลยเนี่ยน้ำฝน
อ่าน้องน้ำฝนอยากถูต้นไม้แล้ว
เอาละเออ ให้พี่หน่อยถูต้นไม้ลูก
โอ้อะ
มาแล้วออกมาออกมาให้พี่หน่อยถูก็ไม่
โอ้ ถูไปด้วยกินไปด้วย
เออพี่หน่อยกินน้ำพอเดี๋ยวออก
อืม คันนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จ พี่ควานอาบน้ำให้
เออพี่หน่อยเนี่ยลูกพี่หน่อยเต็มมือเหรอ
<laughs>
พี่หน่อยยิ้มมาเลย
พี่น้อยยังกินยังไม่หมดเลย
พี่หน่อยไม่ต้องไปเลย พี่หน่อยแล้วไอ้เบิดเลยอะไรจะบี้ให้พี่หน่อยหลายๆเลย เอ้า พี่หน่อยขอหน่อย อ่ะ
กินมืออังกูลเลย พี่น้อยกินมืออังกูลเลย <laughs>
อ่า
โอ้ยกวนตัวเล็กช่วยป้อนกล้วยน้องช้าง
เดี๋ยว
เอาคุณป้าไปไหนแล้ว
เดี๋ยว
โอ้ได้ทานกล้วยอร่อยเลย ได้ทานกล้วยคุณแม่อร่อยเลย ได้ทานกล้วยคุณแม่ใจบุญอร่อยเลย
อะไรให้เบิดได้ไหมลูกให้เบิดเลยต้องมี ให้เบิดเลย พี่หน่อยเบิดเลยให้ใหญ่ๆเลย
ให้หมดเลยลูก ให้หมดเลยลูก คนตัวเล็กมีความพยายามนะคะ อ่า ได้อยู่
อ๋อ
<laughs>
เจ็บเจ็บไหม โอ้ย อ่ะหยิบหยิบไม่เอาไหม หยิบไม่เอาสิ อืม หยิบเออ
หมดยัง
หน่อย หน่อยกิน
ให้เบิดเลยลูกให้เบิดเลยให้เบิดเลยให้เบิดเลย โอ้ย
<laughs> กินนิ้วอังกูลเลย
อ๋อ เราหยิบได้ไงลูกหยิบได้เงาไหมจับได้เงา
No.
เออจับได้เงาเออ เอา จับได้เงาเออนั่นจะสั่นที่บ่น่ะ
ก็อยากป้อนทีละ ทีละลูก
ให้พี่หน่อยหลายๆเลย เออเอาหยิบให้พี่หน่อยหลายๆเลยให้เงา ให้ให้ว่านั่นพี่หน่อยขอน่ะ พี่หน่อยขอเลย นั่นนั่นพี่หน่อยขอเลยเขียวเลย
ส่วนตัวเล็กก็อยากป้อนน้องช้างนะครับ อยากป้อนพี่ช้าง
อ่า อ๋อ
จังเลย
เกี่ยวจอยอย่างแบบ อัดขวดอะไร
ไอ้กล้วย
อ๋อ
อ่ะขอบคุณสวยๆกันเลยขอบคุณแม่ประกบสวยๆค่ะ
ผมทานแล้วเริ่มเนี่ย เฮ้ย
ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องพังใบเฟิร์นน้ำฝน family ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ออกมาแล้ว